เดี๋ยวเราจะพาไปชม ที่ดิน6ไร่เศษในซอยมะม่วงตลอดกันนะครับ ขวามือเราเป็นเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนะครับ เราขับรถไป มุ่งหน้าไปทางอำเภอทุ่งสงนะครับ ไปกันครับ จุดสังเกตนะครับ ให้ดูยูเทิร์นไว้นะครับ อันนี้ยูเทิร์นแรกนะครับ ของเราเป็นยูเทิร์นที่2นะครับขับมาประมาณสัก2นาทีนะครับนี่ครับจากเซ็นทรัลนะครับ เจอยูเทิร์นที่2แล้วนะครับ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับซ้ายมือเราเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เลี้ยวขวาเข้ามาในจุดนี้นะครับ เป็นสะพานสีม่วงนะครับ ทางเข้าโรงเรียนมะม่วงตลอด มีป้ายผมอยู่ซ้ายมือนะครับ ขับเข้ามาในซอยประมาณสัก200 เมตรนะครับ จุดสังเกตนะครับ ซอยคุ้มวง เดี๋ยวเข้าไปในซอยนี้เลยนะครับ ก็จะมีป้ายผมอยู่ที่ปากซอยเหมือนกันนะครับ เข้ามาในซอยคุ้มวงประมาณ100 เมตรนะครับ ก็จะเจอถึงที่ดินของเรานะครับ